สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องอ้ายทิต เกษตรทฤษฎีใหม่และ FC สุขุสุคน มื้อนี้สิมาเปิดราคาควายพิกัดบ้านหนองน้ำเข้มตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับพี่น้องกับแม่บุญร่วมแม่บุญร่วมจะมาเปิดจากตัวเดี๋ยวเขาไปสอบถามแม่บุญร่วมกันได้เลยครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
แนะนำซื้อแนะนำอีกเนาะ
แม่บุญร่วมจ้าบ้านหนองน้ำเข้มตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรจ้า
มื้อนี้เขาจะมาเปิดจากตัวครับ
มื้อนี้มาเปิดแม่ม่านสองแม่กับแม่นางแม่หนึ่งกับอันแม่ลูกสองโคมค่ะ
ครับ มาเริ่มแม่นี่เพิ่นมีซื้ออยู่บ่ครับ
แม่ใหญ่ค่ะ
แม่ใหญ่เนาะ
จ้าโอ้ยเดือดกัด
ความสูงหลายปานใดครับแม่นี่
โอ้ย ความสูง136ค่ะ
136ประกันตำนี้เนาะ
ประกันตำนี้ค่ะ
สถานะในท้อง
ประกัน ท้อง8 เดือนค่ะท้องกับท้องสุก8 เดือนจ้ะ
ทองสุกมีใบมีหลอดเนาะ
มีใบมีหลอดครบจ้า
ได้8 เดือนแล้ว
จ้า
เขาเปิดราคาเท่าไหร่ครับแม่นี่
เปิดไว้69ค่ะ
69 69,000 บาทต่อรองได้บ่ครับ
ต่อรองได้จ้า
ต่อรองได้เนาะเบอร์โทรเบอร์ใดครับ
081
081
239
239
1645
1645ครับพี่น้องก็มาเบิ่งน้ำแม่บุญร่วมครับแม่งามๆเบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นนะครับเบิ่งลำโตนะครับมีขวัญนะครับพี่น้องมีขวัญหาบเงินหาบทอง นะครับแข้งขาใหญ่หลังใหญ่ครับคอหนา ครับเบิ่งครับมีกำไรหนาหลังสำหรับแม่พันธุ์ครับเบิ่งด้านหน้าเอาด้านหน้าไม่พี่น้องเขาเบิ่งนะครับหน้านะครับพี่น้องด้านหน้ากับหัวหมอทองเขาเปิดดี ตาแต้มแจ่มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวบักเผาใหญ่แข้งขาดีนะครับพี่น้องครับเห็นแล้วก็มาเบิ่งน้าแม่บุญร่วมครับ หมุนเบิ่งไทยจักบาทนะครับ โอ้ใหญ่หนาครับเพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดครับนี่
สายเพชรอุดรจ้า
สายเพชรอุดรเป็นเจ้าเนื้อนะครับ
จ้า
ท้ายเงาหางใหญ่หางเป็นพั่วลามลงมาครับพี่น้องนมซีเต้านะครับท้องที่ใดครับนี่
ท้องที่สองค่ะ
ท้องที่สองนะครับเนาะ
จ้า
ครับเห็นแล้วก็มาเบิ่งน้าแม่บุญร่วมครับสำหรับแม่พันธุ์งามๆนะครับครับตัวต่อไปเลยครับ ครับมาชมตัวที่สองนะครับตัวที่สองแม่นี่ตั้งชื่อเพิ่นไปครับ
แม่ท้องจ้า
แม่ท้องครับ
จ้า
แม่ท้องนี่เพิ่นเป็นสายพันธุ์ใดครับ
สายพัฒนามาแล้วจ้าแม่นี่
สายพัฒนามาแล้วนะครับเนาะ
จ้า
ครับ ครับโอ้ข้อใหญ่ข้อหนาครับพี่น้องความสูงเท่าไหร่ครับแม่นี่
แม่นี่สูง139ค่ะ
สูง139ประกันตำนี้เนาะ
ประกันตามนี้ค่ะ
ครับแข้งขาดีครับพี่น้องเบิ่งลำโตยาวครับ สถานะในท้องเพิ่นมีหรือเปล่าครับ
สถานะในท้องทับบักพันล้านอุดรไว้ได้ผ่านรอบนึงจ้า
ผ่านหนึ่งรอบเนาะ
จ้า
มีใบ
มีบัตรเพราะว่า
มีเอกสารเนาะ
จ้าเพราะว่าผสมโตมาจ้า
ผสมตัวนะครับท้องที่ใดครับ
ท้องที่สองค่ะ
ท้องที่สองเนาะ
จ้ามีลูกมาแล้วตัวหนึ่ง
ครับมีลูกมาตัวหนึ่งแล้วท้องที่สองนะครับรับประกันท้องบ่ครับนี่
ยังไม่ได้รับประกันค่ะเพราะว่าผ่านหัวตะผ่านรอบนึงค่ะ
เพิ่งผ่านรอบเนาะเอาไปรุ่นเอานะครับพี่น้องครับเพิ่งท้ายกับเงาหางไงครับ
จ้า
ครับเพิ่งนุ่มกับนุ่มซีเต้า ครับ พี่น้องเบิ่งนมครับ ครับเบิ่งลำโตนะครับเปิดราคาเท่าไรครับแม่นี่
เปิดไป69,000คือกันจ้ะ
69,000 บาทนะครับก็ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้คือเก่าจ้า
ต่อรองได้ครับพี่น้องเอาหมุนมาเบื้องด้านหน้าจากบาทนะครับ ครับเบื้องด้านหน้ากับเขาเปิดดี
จ้า
นะครับเบื้อง
กล้วยเชียงเสียงหูหูจ้ะ
ครับ
หายืนดีๆลูกยืนสวยๆ
มีขวัญสองทางครับ ตาแต้มแจ่มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวครับเอือบกเผาใหญ่แข้งขาใส่ถุงเท่านะครับพี่น้องกำไรหลังสำหรับแม่นี่ ครับเบิ่ง ลำโตงามครับพี่น้องเห็นแล้วก็เอาไปเบิ้ง
งามหลังเปเรียบเสียบปุ่นละ
ครับ ครับพี่น้องเบิ้งมีขวัญหาบเงินหาบทองอีกครับ
หางเป็นพั่วหนึ่ง
ครับ ครับเบิ้งมีขวัญหาบเงินหาบทอง ครับผิวสวยลำตัวงามครับแม่นี่ ครับท่ายดีครับเอาหมุน มาพี่ให้พี่น้องเขาเบิ้งชัดๆนะครับท่ายางท่าเดิน เพื่อพี่น้องเขาสนใจอยากได้ไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอกครับ เอาเห็นแล้วก็ติดต่อแม่บุญร่วมเข้ามานะครับพี่น้องครับโอ้ยืนสวยท่าดี ข้อใหญ่ข้อหนา หนังหนาซาใหญ่ครับลำตัวแข้งขาครับพี่น้องเอาเห็นแล้วก็มาเบิ่งมาชมเอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ครับ ครับตัวต่อไปเลยครับ ครับมาชมโคมแม่ลูกนะครับ
มีลูกยางน้ำก้น
แม่นี่มิซื้อหรือเปล่าครับ
แม่สายจ้ะ
แม่สายเนาะ
จ้ะ
สายพันธุ์ใดครับแม่นี่
เพิ่นก็ว่าเพชรอุดรจ้ะ
สายเพชรอุดรเป็นเจ้าเนื้อนะครับ
จ้ะ จ้ะ
ความสูงเท่าไรครับแม่นี่
แม่นี่สูง138จ้ะ
สูง138ครับโอ้สูงครับพี่น้องลำโตยาวครับ สถานะในท้องเพิ่นมีหรือบ่ครับ
ในท้องยังไม่ได้ผสมค่ะ
ยังบ่ทันผสมเนาะเป็นท้องบ้าง
จ้ะพ่อลูกเพิ่นนั่นก็น้อยอยู่
ลูกเพิ่นยังน้อยอยู่
จ้ะ
ลูกตัวแม่หรือตัวผู้ครับ
ลูกตัวแม่จ้ะ
ลูกตัวแม่เนาะเดี๋ยวคอยเบิ่งลูกเพิ่นนะครับเบิ่งแม่เพิ่นก่อน
จ้ะ
โคมแม่ลูกนี่เขาเปิดเท่าใดครับ
บักอัน โคแม่ลูกนี่เปิดไว้11จ้ะ
110,000 บาทแม่นบ่ครับ
จ้ะ
ต่อรองได้เนาะ
ต่อรองได้จ้ะ
ครับมีรถรับส่ง
จ้ะมีรถรับส่งค่ะ
ครับมีรถรับส่งนะครับไกล
ใกล้ใกล้กัน ใกล้ใกล้กับ200 โลนี่ส่งฟรี
200 โลส่งฟรีเนาะ
จ้า
ไกลๆก็จังคุยกันเนาะเอาดึงลงมาพี่ครับ
จ้า
เบิ่งแม่เพิ่นครับลำโตนะครับ ครับเบิ่งท้ายก่อนนะครับพี่น้อง เบิ่งท้าย นะเบิ่งด้านหน้าก็ได้ ครับเบิ่งด้านหน้าครับ โอ้เขาสวยสำหรับแม่นี่เป็นเขาคาราบาวเขางามครับพี่น้อง
ข้าวสมัยตะกล้วยบางแพงเขามาให้180,000บ่ขายเลย
ครับเบิ่งเขาเพิ่นเนาะ
จ้า
ครับ ความสูงก็138แม่นบ่ครับ
จ้าตอนเพิ่นท้องนะเขามาให้ฮอด180,000เพิ่นได้บ่ขาย
ครับ ตามสมัยมันเนาะ ตามยุคตามเบิ่ง
ลูกเบิ่งลูกเบิ่งเพิ่น
ครับ ลูกก็งามเดี๋ยวคอยเบิ่งลูกเพิ่น
จ้า
ครับเบิ่งแม่เพิ่นก่อนหัวหมอทองนะครับขวัญซองทางนะครับตาแต้มแจ่มจ้ำคออ่องถุงน่องขาวครับโอ้บักเผาสวรรครับใหญ่ครับใส่ถุงเท่าเล็บน้อยกอดดีบ่มีตำหนิเนาะ
บ่มีตำหนิจ้า
ครับเอาหมุนมาเลยครับพี่น้อง
ส่งลูกงาม
เอาหมุนมาพี่น้องเฮาเบิ่ง
มาอีหลามายัง
นะครับ พี่น้องเฮาเบิ่งท่ายางท่าเดินครับโอ้ยาวแม่นี่ลำตัวยาวหนาใหญ่ครับ เบิ่งครับพี่น้องมีขวัญหาบเงินหาบทองอีกขวัญตกสวาบซ่วงนะครับตกสวาบซ่วง นะครับเบิ่งท้ายครับ ท้ายก็เงาหางใหญ่หางเป็นพั่ว ครับนมสีเต้าครบครับพี่น้อง ครับท้ายดีครับแข้งขาใหญ่หนาครับพี่น้อง ครับเห็นแล้วก็มาเบิ่งน้ำแม่บุญร่วมนะครับเปิดอยู่ที่ 110,000 บาทเนาะ
จ้า
ครับเบิ่งลูกเพิ่น ลูกเพิ่นนี่เป็นสายใดครับนี่
ลูกสายเบิ่มพันล้านจ้ะเป็นร้านเบิ่มพันล้านลูกของบักพันล้านอุดรจ้ะ
โอ้ครับ
มีใบค่ะพันล้านอุดร
มีใบมีหลอดเนาะ
หลอดบ่มีทับโตมากค่ะโค้มโตมากค่ะ
โอ้ ทับโตเนาะ ทับโตมา ลูกหลานเบิ่มพันล้านบ่ครับ
จ้าร้านเบิ่มพันล้านจ้ะ
หลานเบิ่มพันล้านนะครับได้จักเดือนแล้วครับนี่
เป็น สีเขา4 เดือนจ้ะ
จะเข้า4 เดือนแล้วนะครับเป็นตัวแม่เนาะนี่เนาะ
จ้า ตัวแม่จ้ะ
เป็นตัวแม่ลูกที่ใดครับนี่
ลูกที่สองค่ะ
ลูกที่สองนะครับโอ้สีดอกเหล้าสีงามครับพี่น้อง
เพิ่นส่งลูกดีหลายกล้วยแม่นี่
ครับ ทรงลูกงามนะครับ โอ้งามครับพี่น้องเห็นแล้วเป็นตาไปเลี้ยงครับ
ลูกตัวแรกเพิ่นแหงงาม
ครับราคาก็ต่อรองกันได้เนาะ
จ้า
ครับเบื้องหน้าก็สวยนะครับเบื้อง มีขวัญซองทางนะครับ หัวหมอท้องสำหรับลูกสาวเพิ่นตาแต้มแก้มจ้ำข้อว่อง ชัดเจนนะครับ ครับเบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งถ่ายแม่เพิ่นอีกครับครับตัวต่อไปเลยครับ ครับมาชมโคมที่4เนาะ
จ้า
ครับ เบิ่ง แม่พันธุ์ใหญ่ๆครับพี่น้องโอ้ลำตัวใหญ่หนาครับมีซื้อหรือเปล่าครับแม่นี่
แม่สวยค่ะ
แม่สวยนะครับ
จ้า
ข้อใหญ่ข้อหนาครับลำตัวยาวครับ เพิ่นเป็นสายใดครับแม่นี่
สายเพชรอุดรด้วยกันนะจ้า
สายเพชรอุดรเป็นเจ้าเนื้อนะครับพี่น้องลำตัวใหญ่หนาเนื้อหนังหนาสายใหญ่ครับความสูงเท่าใดครับแม่นี่
จ้า แม่นี่สูง140ค่ะ
สูง140ประกันตำนี้เนาะ
ประกันตำนี้ค่ะ
ครับสถานะในท้อง
สถานะในท้องทับพันล้านอุดรไว้ได้ผ่านรอบนึงค่ะ
ผ่านรอบนึงครับ
ผ่านรอบคือกันจ้ะ
แต่ยังบ่ทันรับประกันเนาะ
จ้ะยังไม่รับประกันค่ะแต่ผ่านรอบนึงแล้วจ้ะ
ครับ ครับ แต่ผ่านรอบนึงแล้วครับเอาไปรุ่นเอาครับพี่น้อง
จ้ะ
ครับท้องที่ใดครับ
ท้องที่สามค่ะ
ท้องที่3นะครับ นี่มีลูกสาวตัวหนึงบ่ครับนี่
จ้ะมีลูกสาวตัวนึงค่ะ
ลูกสาวนะครับโคมแม่ลูกนี่เขาเปิดเท่าใดครับ
โอ้แม่ลูกนี่เปิดไว้120,000ค่ะ
120,000 บาทเนาะ
จ้ะ
ก็ต่อรองได้
ต่อรองได้คือเก่าจ้ะ
ต่อรองได้คือเก่าครับพี่น้องก็มาเบิ่งมาชมเอาสำหรับแม่พันธุ์ มีลูกสาว ครับลูกสาวตัวหนึงนะครับซื้อสองจะอาจจะไปรุ่นตัวที่3บ่เนาะ
จ้า
ครับ ครับพี่น้องเบิ่งถ่ายแม่เพิ่นเงาหางนะครับเงาหางใหญ่หางเป็นพั่วนะครับ ครับเบิ่งนมนะครับพี่น้องโอ้นมใหญ่ครับนมสวยนะครับ
เดียกกัดเพิ่นเดี๋ยวนี้เดียกหลาย
เดียกระลายเนาะครับแข้งขา
เดียกหลายว่าจับจนหมดจนเม็ดอยู่
ครับมีกำไลหลังครับ ใส่ถุงเท้าเล็บน้อยก็ดีครับ โอ้สีดำดีครับพี่น้องเนื้อหนังหนาสายใหญ่ข้อใหญ่ครับเบิ่งด้านหน้า ด้านหน้ากะ โอ้เขา
เขาสวย
อุ้มบาทนะครับ
เขาอุ้มบาทสวย
หน้าสวย
เบิ่งเพิ่นเบิ่งหน้าสวยๆลูก
ตาแต้มแก้มจ้ำ ปากใหญ่ครับ ข้อ สองอ่องบักเผาใหญ่แข้งขาใส่ถุงเท้าสำหรับแม่พันธุ์โอ้ใหญ่หนางามครับพี่น้องเอาเห็นแล้วก็เอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์แม่บอก ซื้อสองเอาไปรุ่นตัวที่สามนะครับพี่น้องครับ
โอ้ยเดียกแม่มาปวดมาโพ่ให้
สำหรับแม่บุญร่วมจัดมามื้อนี้โอ้ยงามครับพี่น้องใหญ่หนาครับลำตัวใหญ่จัดมามีแต่แม่ใหญ่อ่างๆนะครับ แต่ก่อนบ่ได้เด้นี่แสน
ไว้เจ้ากวนนั่น บักแหะสองพุ่นแล้วเนาะแม่ลูก
ครับ แหะสองเนาะนี่เนาะ
อัน
สูงหลายปานใดก็ครับเนี่ย
นี้แค่120,000สูง140ค่ะ
สูง140เนาะความสูง140ครับพี่น้องครับโอ้ครับพี่น้องมีแต่ตัว
จ้า
ใหญ่ๆสูงๆนะครับเอามาจัดมามื้อนี้ครับพี่น้องเอา
โอ้ยเดียกกัดกล้วยข่อยสามตัวสี่ตัว
ครับเอามาเบิ่งลูกเพิ่นจักหน่อยครับ ลูกเพิ่นนี่เป็นสายใดครับนี่
ลูกเพิ่นใจอันพ่อรับจ้างน้ำบ้านแม่จ้า
พอรับจ้างเนาะได้จักเดือนแล้วครับนี่
จ้า ลูกเพิ่นนี่บ่ได้7-8 เดือนนะบ่จ้า
7-8 เดือนเนาะเบิ่ง
โอ้ตีเดียกจะค้ำกระเทาะพี่น้อง กัดกล้วยข่อย
ลูกเพิ่น ลูกเพิ่นนี่ได้7-8 เดือนนะครับ พอรับจ้างนะครับเพราะลูกที่ใดครับนี่
ลูกที่สองค่ะ
ลูกที่สองเนาะโอ้ครับพี่น้องเอา
จ้า
ซื้อสอง แม่ลูกนะครับ แม่เพิ่นนี่เอาไปรุ่นเอาเนาะ
จ้า
ครับเบิ่งครับ ลำตัวดีนะครับเอาเห็นแล้วมาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับสนใจก็โทรเข้ามาบอกเบอร์โทรพี่น้องเขาอีกนะครับ
081
081
239
239
1645
1645ครับ ครับมาเบิ่งเอาครับพี่น้องโอ้งามครับครับตัวต่อไปเลยครับ ครับมาชมตัวที่สุดท้ายนะครับพี่น้องครับแม่สาวเนาะ
จ้า
เป็นแม่สาวมีซื้อแล้วบ่ครับ
น้องตีนโตจ้า
น้องตีนโตนะครับ
จ้าตีนขาพันใหญ่ก็เลยเอิ้นตีนโต
อ๋อเพิ่นเป็น
คนก็อีโตนโตตีนโต
สายใดล่ะครับนี่
อันกล้วยตัวนี้บ่
ครับ
จักสายได้ก็บ่ได้ถามเพิ่นมาเนาะตัวนี้
ครับ
แต่ว่าแข้งขาใหญ่ๆจ้าก็เลยเอิ้นตีนโตตีนโตโลด
ครับแข้งขาใหญ่เนาะ ครับ ครับ ขาตีนโตบ่
จ้าเลยเอิ้นสาวตีนโต
สาวตีนโตนะครับขาใหญ่ ครับมีกำไลหน้าหลังครับ ได้จักปีครับนี่
กล้วยเข่า2 ปีค่ะ พร้อมสิผสมยังบ่ได้ผสมเด้อจ้า
ยังบ่ทัน พร้อมผสมเนาะ
จ้า
ครับ
ขึ้นแล้วรอบนึงแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ผสม
ครับ
ให้หมอได้จัก2 ปีกว่ากันค่อยผสมก็ได้
ครับความสูงเท่าไหร่ครับแม่
ตอนนี้สูง132แล้วจ้ะ
สูง132นะครับพี่น้องครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับแม่นี่
จ้า เปิดไว้43ค่ะ
43,000 บาทเนาะ
จ้าพร้อมเลยจ้าไปผสมได้เลย
ครับ พร้อมเอาไปผสมเนาะครับเนาะ
จ้ามักตัวใดเอาใส่เลยค่ะ
ครับ ครับ เบิ่งลำโตเพิ่นครับ
กล้วยหูหูลำตัวเงาแข้งขาใหญ่มาอีละมาย่างให้เพิ่นเบิ่งนะ
กำไรหน้าหลังครับ
อ่ะยื
สำหรับแม่พันธุ์ ครับเบิ่งโอ้เงาหางใหญ่ครับแม่นี่
นที่สวย เงาหางใหญ่แข้งขาใหญ่เบิด
ครับหางเป็นพั่ว
จ้า
ครับ ลำตัวนะครับมีขวัญหาบเงินหาบทอง ครับ เบื้องด้านหน้ากะตาแต้มแจ่มจ้ำคอองถุงน่องขาว หน้าคมครับแม่นี่หัวหมอทอง
หัวหมอท้องค่ะ
ครับเบื้องขวัญสองทางครับปากกะใหญ่กินยาดีเนาะ
ไว้บ่ต้องห่วง
ครับ
เบิ่งขาผุนมิตรขายังขาใหญ่ยืนสวยๆลูกเออสวยๆขาชิดขาชิดเพิ่นบ่เฮ็ดหยังเพิ่นถ่ายซื่อๆอ่างขนาดว่ากล้วยแม่สาวยังอ่างบักใหญ่เนาะ
ข้อใหญ่นะครับพี่น้องมี โอ้อ่าง ครับแม่นี่อ่างอยู่ครับ สำหรับแม่พันธุ์ แม่สาว ครับ เอาครับพี่น้องเห็นแล้วก็มาเบิ่งนะแม่บุญร่วมเอาบอกเบอร์โทรพี่น้องเอาอีกนะครับ
081
081
239
239
1645
1645ครับ
อ่าน อยากมาเบิงพี่น้องอยากมาเบิงอยู่บ้านก็มาเบิงเด้อค่ะเด้อบ้านหนองน้ำเข้มตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรเด้อค่ะเด้อมาเบิงอยู่คอกกะหลายแม่จ้ะตัวแม่งามๆ
ครับ ครับ
มาเบิงเอาอยากได้แม่ใดก็ขายเบิดทุกแม่ค่ะอยู่คอกแม่บอกบ่บอกขายเบิดแล้วแต่ลูกค้ามัก
ขายอย่างเดียวเนาะ
ขายอย่างเดียวแต่ลูกค้ามัก
ครับพี่น้องครับกลับมาเบิงมาชมเอาโทรเข้ามาครับพี่น้อง
จ้า
ตามเบอร์นี้นะครับ ครับ จัดมามีแต่แมงงามสวยๆใหญ่ๆครับครับสุดท้ายนี่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทิศน้ำในเด้อครับสุดท้ายนี่กล่าวคำว่าสวัสดีครับ
จ้า จ้าสวัสดีค่ะ